สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กลับมาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เรามาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา SET Index ไทยนั้น มีการทรงตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ เปิดตลาดปุ๊บปรับตัวติดลบทันทีนะคะ ซึ่งเป็นไปตาม sentiment เดียวกันกับตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐก็ปิดในแดนสีแดงนะคะ ฝั่งของยุโรปเองก็แดงเช่นกันนะคะ ส่วนเอเชียในช่วงภาคเช้านี้ก็ปรับตัวติดลบลงมาค่ะ มีการปรับฐานกันทั่วโลกนะคะ รวมถึง SET Index ไทยด้วยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าแนวรับที่ระดับ 1,540 จุดตอนนี้ยังพอจะรับอยู่นะคะ ก็ต้องไปลุ้นกันในช่วงปิดตลาดค่ะว่าแนวโน้มจะหลุดไหมนะคะ เรามาดู5อันดับหลักทรัพย์กันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ล่าสุดค่ะดัชนีปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนี้นะคะ ติดลบลงไป 10.93 จุดค่ะ ปิดที่ 1,541.79 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้า 17,000 ล้านบาทค่ะ 5อันดับหลักทรัพย์ True Corporation ลงไปเกือบ 2% ตามติดด้วยตัวของปตท.ลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะ CPF ขึ้นมา 2% ค่ะ N-Park ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 6 สตางค์นะคะ และ K-Bank ลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ ข้ามมาที่ตลาดหุ้นทั่วโลกกันนะคะ เราจะไปดูฟิวเจอร์ในฝั่งของต่างประเทศค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ล่าสุดนะคะ ยังคงอยู่ในแดนลบค่ะ ฟิวเจอร์ลงไปแล้ว 58 จุด NASDAQ ลบ 21 S&P ลงไป 8 จุดค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปฟิวเจอร์ลบเช่นกันนะคะ ฟุตซี่ลอนดอนลงไป 67 CAC 40 ลบ 43 ดัคเยอรมนีลงไป 96 ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียส่วนใหญ่ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแดนลบกันทั้งนั้นเลยนะคะ โตเกียวติดลบ 178 จุด ตลาดหุ้นของฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป 128 จุด แม้แต่ไต้หวันลบ 255 จุด ตลาดอื่นก็ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบกันทั้งนั้นเลยนะคะ เช่นเดียวกับ SET Index ไทยค่ะที่ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ แนวรับตอนนี้ 1,540 จุดยังคงรับอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าบ่ายนี้โอกาสย่อพักฐานจะหลุดไหมแนวรับนี้นะคะ แล้วถ้าหากว่าหลุดแล้วมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่า สัญญาณเชิงเทคนิคในช่วงนี้แนวโน้ม SET Index ไทยจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง การปรับกลยุทธ์การลงทุนควรจะลดพอร์ตไหมหรือเป็นจังหวะของการซื้อเมื่อย่อตัวนะคะต้องไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องหมวยครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วคุณสมพงษ์บอกว่าให้จับตาที่
ครับ
1,540 จุดใช่ไหมคะ
มันจะอยู่ประมาณ 1,530 ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
มันลดลงมานิดนึง หรืออีกที่หนึ่งประมาณ
ค่ะ
1,525 ชัวร์ๆนะครับตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ ดูเหมือนว่ายังไม่หลุดนะคะ
ฮะก็ค่อนข้างแข็งนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นรวมทั่วโลกวันนี้แดงกันทั้งโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เอเชียนี่ลงกันหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยจะลงเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับพวก
ค่ะ ค่ะ
developer country นะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาฮ่องกงหรือญี่ปุ่นนะครับในขณะที่กลุ่มทิปเนี่ยลงไม่ค่อยเยอะนะครับ
ค่ะ
และของเราเองเนี่ยก็แทบจะลงน้อยไม่มี new low ด้วยวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าโอเคมากในแง่ที่ volume หายเลย volume แห้งเลยนะครับ
ค่ะ
ครึ่งวันไม่ถึง 20,000 นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเวลาเราปรับฐานราคาเนี่ยถ้า volume แห้งเนี่ยเราถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่แสดงว่าแรงขายค่อนข้างที่จะไม่เยอะละไม่เบาไม่มี panic อะไรตามต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญให้ดูค่าเงินด้วยนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ย วันนี้แข็งค่าขึ้นนิดนึงด้วยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสจะเห็นได้ว่าค่าเงินก็ยังคงชนแนวต้านแล้วก็ไหลลงตั้งแต่ที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบอกกระแส
ค่ะ
fund flow เลยนะครับว่าถ้าฝรั่งออกหรือยังไงเนี่ยตัวนี้จะชัดเจนนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าฝรั่งในรอบนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่มี
อืม
power กับตลาดรวมเราเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าถ้าตลาดไม่มี new low ต่ำกว่า 1,525 นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเราก็ถือว่าเป็นแค่ปรับฐานแล้ว volume ยิ่งแห้งยิ่งดี
ค่ะ
นะครับ แล้วเวลาฟื้นตัวจะได้ฟื้นตัวได้แรงครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ให้แนวรับที่ลึกสุดๆ คือ 1,525 จุดนะคะ
ใช่ครับ มันจะเป็น downtrend line ตัวนี้นะครับ ที่เราถ้าดูในจอจะเห็นเป็นตัวนี้เลยลากมาตั้งแต่ต้นปีนะครับตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเซ็ตไม่หลุด 1,525
ยังถือว่าเป็น sideway up ด้วยเป็น uptrend
คือยังเป็น uptrend อยู่ คือยังเป็นเซ็ตยังเป็นขาขึ้นอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ยังไม่พลิกเป็นขาลงแต่ถ้าหากว่าวันไหนเกิดปิดตลาดหลุด
อย่าง
1,525 จุด แล้ว
อันนั้น
ทำจุดต่ำสุดไปเรื่อยๆ อันนั้นคือเซ็ตจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวโน้มขาลง
ก็ตัวใครตัวมัน
ค่ะ แต่เพราะฉะนั้นก็จับตาดูอย่างนี้
นะครับ
1,525 แนวรับที่ค่อนข้างจะลุ้นกันอยู่ในช่วงนี้จะเป็นจังหวะของการทยอยซื้อหุ้นได้ไหมคะ
และ
ถ้าหากเราคิดว่า ช่วงที่เหลือของปีนี้จนคาบเกี่ยวจนถึงปีหน้า หุ้นไม่น่าจะหลุดเทรนขาขึ้น
ก็น่าจะโอเคนะครับ ผมว่าทยอยซื้อตรงนี้ก็โอเค ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสตามต่างประเทศมากนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสมพงษ์คะดูจากหลาย ๆ ปัจจัย เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจต่างประเทศนะคะ
ครับ
fund flow เอ่ยค่าเงินบาทเอ่ยโอกาสที่เซ็ตจะหลุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นมีไหมคะ
ผมว่ายังโดยส่วนตัวยังเชื่อว่าไม่หลุดนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต่างประเทศนี่โอเคมันไม่ฟื้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างสวนทางกับความเป็นจริง
ค่ะ
คือหุ้นเยอรมันหุ้นอเมริกานี่ทำ all time high แต่ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้ฟื้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นการจังหวะการ take profit ค่อนข้างแรงสำหรับ 2-3 ตลาดในยุโรปนะครับในอเมริกา
ค่ะ
แต่ของเราเองเนี่ยโอเคเศรษฐกิจชะลอ แต่ว่ากำลังอยู่ในจังหวะของการฉีดยากระตุ้น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันเยอะ ของเรามี action แล้วนะครับ มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบอะไรทุกอย่างเนี่ยนะมันจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วเร็วกว่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็อาจจะจังหวะการซื้อได้ด้วยเช่นกันในช่วงย่อนะคะส่วนใครที่ถือต้นทุนต่ำมา
ใช่ครับใช่ครับครับครับ
นานๆตั้งแต่ต้นปีก็ถือได้
ใครติดหุ้นอยู่ก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วถ้าหุ้นโอเคนะพื้นฐานดีไม่ซีเรียส
ค่ะ แต่ต้องย้ำว่าหุ้นพื้นฐานดี
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าหุ้นพื้นฐานไม่ดีก็อันนี้ต้องดูอีกที
อันนั้นต้อง cut loss ได้เป็น
ค่ะ
นะครับ
กลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะยังไม่น่ากังวลใจค่ะแนวรับที่เราต้องจับตาคือระดับ 1,525 จุดนะคะคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าบอกว่าถ้าหากว่าไม่ปิดต่ำกว่านี้ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะคะแนวโน้ม
ครับ
SET Index ไทยยังคงเป็น up ยังเป็น uptrend นะคะยังคงค่อยๆจะขยับขึ้นยัง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้จะมีการพักฐานบ้างแต่ว่ายังไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้นของเซ็ตนะคะเพราะฉะนั้นจับตาที่ 1,525 จุดยังเป็นจังหวะของการซื้อได้ถ้าเราเชื่อว่าหุ้นไทยจะไปต่อนะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนรายพอร์ตจะกำหนดกันยังไงดีเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามหุ้นรายตัวกับคุณสมพงษ์ได้ในรายการ Stop Loss ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะสอบถามหุ้นรายตัวค่ะโทรศัพท์เข้ามากันได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะในช่วงที่เรารอสายนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Top 5 กันก่อนเลยนะคะไปดูตัวที่ติดอันดับ 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะขออนุญาตมาดูตัว CPF สักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
CPF เองก็ดูเงียบๆไปพักหนึ่งแล้วนะคะเช้านี้
แต่วันนี้มี
ขึ้นมา 2% กว่านะคะ
buy signal ด้วยนะครับสำหรับ
ค่ะ
CPF ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ break new high ขึ้นมาถือว่าเป็นสัญญาณซื้อเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านถัดไปจะอยู่ประมาณ 35-36 บาทนะครับสำหรับ CPF ก็โอเคนะครับก็ตัวอื่นก็ขึ้นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เรื่องของการนำเข้าที่ฟิลิปปินส์ไก่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่รัสเซียด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ความรู้สึกช้าแต่ก็ยังมานะครับมาช้าก็ยังดีกว่า
ค่ะ คนมีโฮต่อได้นะคะ
ไม่มีก็ซื้อเพิ่มได้ครับ
ค่ะ <laughs> จุด stop loss ไหมคะ
Stop loss ก็คือไม่ควรลงต่ำกว่า31 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
มาที่สายคุณราชันนะคะคุณราชันสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับจะสอบถามตัว SLC อะครับ
ค่ะ SLC นะคะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
พอดี ซื้อไว้มันสูงมากอะครับ พอดีจะซื้อเพิ่มทุนดีไหมครับ
เพิ่มทุนเท่าไหร่คะ
เพิ่มทุนรู้สึก9ตังค์นะครับ วันที่28เนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับ
ค่ะคือทุนอยู่เกิน50สตางค์ไหมคะ
ครับประมาณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอให้คุณสมพงษ์วิเคราะห์ให้สักนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่มทุนราคาค่อนข้างจะต่ำเหมือนกันนะคะ9สตางค์
ก็ราคาบนกระดานก็
ต้นทุนสูง
10ราคาบนกระดานก็12 สตางค์นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะใกล้ๆถึงจะเป็นยังไง
ค่ะ
ในแง่พื้นฐานไม่เคยดูนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ทางเทคนิคเนี่ยเป็นขาลงมาตั้งแต่80
คือ ค่ะ
ตังค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาแบบอย่างเงี้ย ถ้าเพิ่มทุนสำเร็จก็โอเค นะครับ ประเด็นก็คือมันสุ่มเสี่ยงนิดนึงว่าราคาบนกระดานเนี่ยจะต่ำกว่าราคาเพิ่มทุนไหมซึ่งถ้าเกิดมันใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คนไม่อยากจะเพิ่มก็ได้นะครับ
แต่ในกรณีที่มีต้นทุนอยู่แล้วสูงพอควรสมมุติ 50 สตางค์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิด
ก็คงต้องดู
ไม่เพิ่ม XR มาราคาก็ได้หลุดลงไปอีก
มันห่างกันนิดเดียวคือประเด็นคือ
ค่ะ
ราคาเพิ่มทุนเนี่ยมัน9สตางค์แต่ว่าราคาบนกระดานมัน12สตางค์ก็ต้องดูวันใกล้ๆว่ามันจะมีส่วนต่างให้เราเพิ่มทุนไหมถ้ามันอย่างนี้ถ้ามันมีส่วนต่างมากพอที่เราเพิ่มทุนมันก็โอเคนะครับ
ค่ะ เอ๊ะเห็นน่าจะขึ้นเครื่องหมาย XR แล้วด้วยเหมือนกัน
ขึ้นยังไม่ทราบไม่แน่ใจ
ค่ะ
นะครับว่า
ส่วนต่างมันน้อยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ อย่างนี้จะทำยังไงได้บ้างอะคะ
ก็คงต้องดูเอาเองนะครับว่าอยากจะเพิ่มไปเพิ่มทุนความเพิ่มไหมถ้าเกิดเขาเพิ่มทุนสำเร็จมันก็น่าจะโอเคแต่ว่าธุรกิจต้องไปดูอีกทีนะครับว่าเพิ่มทุนเราไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ ต้องชั่งใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจยังขาดทุนอยู่นะคะ ปีนี้ก็ขาดทุนด้วยนะคะ
ครับ
ก็ จริงๆก็ยังดูมีแนวโน้มเรื่องของกำไรนี่ต้องเหนื่อยพอสมควรนะสำหรับตัวของ
ไม่เคยดูเลยนะครับ
SLC นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ เอาใจช่วยนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ขอให้ตัดสินใจได้ถูกต้องและดีที่สุดนะคะ มาที่สายถัดมานะคะ สวัสดีค่ะ คุณการเชิญค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
รบกวนอาจารย์นะช่วยวิเคราะห์ตัวกะตัวทรูหน่อยนะคะ
True
ค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถือไว้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ก็มีหลายราคา
โอเคครับได้
ค่ะ
เลยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ตัวของ True 11 บาท 20 สตางค์หน้ากระดานค่ะ
ครับตัว True เองจะเห็นได้ว่าก็ยังอยู่บน up trend line นะครับแล้วก็เป็นแค่เป็นการปรับฐานตามตลาดรวมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็คงโฮได้นะครับแล้วก็แนวรับจะอยู่แนวรับใหญ่เลยอยู่ประมาณ10 บาท 80ประมาณนี้นะครับ10 บาท 80ส่วนแนวต้านเนี่ยประเด็นก็คือแนวต้านดีกว่าแนวต้านจะอยู่11 บาท 70ถ้าเบรกได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ buy signal กลับทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ใกล้
ค่ะ
strong support แล้วทยอยซื้อสะสมได้นะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าอนาคตหลังเพิ่มทุนอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ดูกิจกรรมจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับซึ่งพัฒนาการน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณโก้ค่ะ คุณโก้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคืออยากจะสอบถามตัวหุ้นท็อปฮะไทยออยล์ครับผมมี
ค่ะ
ครับ
ต้นทุนอยู่ค่อนข้างสูงอยู่65 บาท ไม่ทราบว่าจะต้อง
ค่ะ
cut loss เลยปะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัวท็อปนะคะต้นทุน 65 บาทค่ะ ราคาท็อปหน้ากระดานตอนนี้ 48 บาท 25 สตางค์นะคะ
คง cut ไม่ทันแล้วนะครับ
คัดไม่ทันแล้วนะคะ
มันลงมาลึกมากแล้วก็ oversold มากแล้วนะครับเหลือ 23% ในไอซ์ไคง
คือคัดแล้วจะเด้งแน่นอน ใช่ไหมคะ
<laughs> ถ้าเช็คชื่อเจอแล้วเด้งเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ไม่ทันแล้วนะฮะก็ควรจะโฮไปซึ่งตรงนี้มันต้อง ตัดสินใจช้าไปนิดหนึ่งแล้วแหละคงทำอะไรไม่ได้ละครับ
ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
ยังไม่น่าซื้อ
ยังไม่น่าซื้อเพิ่มด้วยนะคะ
นะครับ ครับครับ
ทนอีกนิดนึงค่ะนะคะก็เอาใจช่วยนะคะแต่ถ้าคัดตอนนี้ก็
หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวปตท GC อยู่ใน pattern เดียวกันเลยนะครับอยู่ในช่วง ธุรกิจหลักคือยังอยู่ในแนวโน้มขาลงเต็มๆเลยนะครับเพราะนั้นราคาเองก็เลย
ค่ะ
ยังยืนไม่อยู่นะครับแต่ว่ามันลงมาเยอะละ
คือ มันลงมาเยอะแล้วตามเทคนิคเนี่ยที่เขาเรียกว่า
ครับ oversold แล้วพร้อมจะ
oversold นะคะก็คือ
rebound แล้วแหละ
ขายมีแรงขายหนักๆส่วนใหญ่เชิงเทคนิคก็จะมีเด้งใช่ไหมคะ
ต้อง คือมันอาจจะไม่ลงมากกว่านี้แล้วนะครับส่วนเด้ง
อาจจะไม่ลงมากกว่านี้
ยังไม่ได้มองนะครับ
ค่ะเด้งไม่เด้งเดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะก็ไม่แน่ใจว่าขายแล้วจะเด้งหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
ต่อที่สายคุณอุบลค่ะคุณอุบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะเข้ารับ ซื้อ RML RML ไลมอนแลนด์นะคะ แนวรับแนวต้านเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าจะขายแจ๊สแล้วมาซื้อ RML ได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับเห็นด้วย
ขออนุญาตมาตอบคำถามที่ตัวของ IML แทนละกันนะคะ
เห็นด้วยนะครับถ้าจะขายแจ๊สมาซื้อ
ค่ะ
RML เพราะจะเห็นได้ว่า RML เนี่ยโอเค sideway up นะครับเพียงแต่ว่า short term ก็พักตามตลาดรวมแต่ตัวแจ๊สเนี่ยตลาดขึ้นยังไงไม่ขึ้นด้วยนะครับราคายังคงอยู่ที่
ค่ะ
low ของรอบด้วยนะครับ
ค่ะ IML ขอแนวรับแนวต้านค่ะ
แล้ว RML แนวรับก็อยู่ประมาณ2 บาทต้นๆนะครับ2 บาท2 บาท 4ประมาณนี้นะครับแนวต้านอยู่2
ค่ะ
บาท 20 นะครับแล้วก็
ค่ะ
ต้านใหญ่อยู่ประมาณ2 บาท 32ครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณวรินทร์ค่ะคุณวรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีจะรบกวนถามตัว TTA ค่ะ ซื้อไว้ที่21.80นะคะ จะซื้อเฉลี่ยได้ไหมคะ
ค่ะ
ยังไงเอ่ย
ได้ค่ะ TTA 21บาท 80 ค่ะซื้อถั่วเพิ่มได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่นะครับราคาเพิ่งมี new low ลงมาเองนะครับไม่แนะนำว่าให้ซื้อถั่วด้วยจริงๆถ้า cut ได้อย่าให้ cut ก่อนนะครับเพราะว่าราคาเวลาทำ new low เนี่ยตัวนี้เวลาลงน่ากลัวนะครับเพราะนั้นก็
ค่ะ
cut ได้ cut ออกมาก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะต่อที่สายคุณอ้อมค่ะคุณอ้อมสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สนใจหุ้น SCB จะลงทุนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเพราะว่าดูพวกเทคนิคอะไรยังไม่ค่อยเก่งนะคะ อยากจะให้ช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะไทยพาณิชย์นะ
ไทยพาณิชย์นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คะค่ะอยากจะรอจังหวะซื้อไทยพาณิชย์นะคะตอนนี้ใกล้ประกาศงบแล้วของกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะไปรอซื้อตอนงบออกดีไหมคะ
ก็ดีนะครับธนาคารพาณิชย์เองพูดถึงเนี่ยราคาพูดถึงผลประกอบการเองก็ไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับราคา
ค่ะ
ผลประกอบการเนี่ยดีขึ้นนิดหน่อยไม่ ได้เยอะมากนะครับก็บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็น strong support นะครับคือ strong support ก็อยู่ประมาณ172นะครับตรงนี้175กับ172ก็นิดนึงทยอยซื้อสะสมได้นะครับสำหรับตัวธนาคารพาณิชย์ไม่มีผลประกอบการไม่ได้ซีเรียสมีแต่แบงก์กรุงเทพนะครับที่
ค่ะ
ตัว NPL อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ทั้งปีก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะแนวรับอยู่ที่172 บาทนะคะก็รอจังหวะนิดนึงก็ได้นะคะต่อที่สายสุดท้ายค่ะคุณวิมลสวัสดีค่ะ
ครับ
ดีครับ
เชิญค่ะ
ผมจะถามหุ้นไฮโดรนะครับ ผมซื้อไว้3.70 บาทจะหลุดไหมครับ
ไฮโดร
3.70 บาทอะคะ
ครับ
คือตอนนี้3.30 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะจะหลุดไหมนี่คือจะหลุดแนวไหนคะคือจะทำยังไงต่อไปดีใช่ไหมคะตอนนี้
ครับว่าจะขึ้นไปถึงไหมครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอดูเชิงเทคนิคประกอบให้นะคะสำหรับตรงไฮโดรค่ะต้นทุน3บาท70 สตางค์ค่ะตอนนี้3บาท30 สตางค์นะคะจะต้องคัดไหมหรือโอกาสเด้งขึ้นไปถึงทุนมีไหมคะ
ครับ ก็มีโอกาส rebound นะครับ
ค่ะ
โอกาส rebound แล้วก็แนวต้านจะอยู่ประมาณ แนวต้านอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ใกล้ๆทุนพอดีนะครับอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับประมาณ3บาท66
ค่ะ
3บาท60ประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็พร้อมจะมี
ค่ะ
rebound แต่ถ้าหลุด3บาท8นี่ก็แสดงว่าจะลงต่อนะครับ
3บาท8 สตางค์ใช่ไหมคะ
3 บาท8สตางค์ถ้าหลุดไปเนี่ยก็อาจจะลงไป2 บาท 9อาจจะต้อง
ต้องคัดนะคะ
short against port นะครับเพราะว่านั่นคือจะหลุดแนวต้องถอยร่นไปอีกที่หนึ่งก็ประมาณ2บาท90
ค่ะ
2บาท80ประมาณนั้นครับ
ค่ะส่วนแนวต้านด้านบนคือ3บาท66นะคะอาจจะไม่ค่อยถึงทุนเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นจังหวะของการขายเวลา rebound
ครับ ใช่ คงไม่เน้นแล้วแหละเพราะว่าราคามันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ rebound ขึ้นไปก็คงอยู่ประมาณ3บาท50
ค่ะ
3บาท60ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ นะคะมาส่งท้ายย้ำกลยุทธ์กันอีกนิดนึงค่ะคุณสมพงษ์คะเซ็ตใกล้จะเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะยังคงติดลบ10จุดนะคะในช่วงปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าแต่ว่า
ครับ ก็
มูลค่าการซื้อขายเบาบางลงไป
ดู2อย่างดู volume ถ้า volume แห้งนี่ถือว่าโอเคแล้วดูค่าเงินบาทถ้ายังมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนี่ถือว่าเป็น
ค่ะ
positive เลยนะครับสำหรับตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมากตัวสหรัฐกับตัวยุโรปเนี่ยมันไม่กระทบอะไรหรอก
ค่ะ
มันกระทบในแง่ส่งออกเราไปแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็รับรู้อยู่แล้วว่าส่งออกเรารอบนี้เราไม่ได้พึ่งการเติบโตจากภาคการส่งออกเรา เติบโตจากการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะยังคงถือหุ้นต่อได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับจุด stop loss อยู่ที่ 1,525 ครับ
1,525 ค่ะแนวต้านด้านบนล่ะคะ
แนวต้านด้านบนจะอยู่ประมาณ1560 1580ประมาณนี้นะครับครับผมครับ
ค่ะ 1560 1580ค่ะจะเป็นแนวต้านตาม step ไปเลยนะคะ
ครับ
ปีนี้เรายังมีโอกาสลุ้นเห็น 1,600 อยู่ไหมคะ
มีครับมีไม่ได้ซีเรียสนะครับยังดูดียังดูดีอยู่นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ
มีนะคะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น 1,525 จุดจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะสุดท้ายคุณสมพงษ์
มีนัยสำคัญครับ
อยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อไม่ก็คงอย่าวิตกมากนะครับดูพื้นฐานเป็นหลักนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะจากผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณสมพงษ์ได้ในรายการ Stop Loss นะคะในช่วงบ่ายวันจันทร์แบบนี้ค่ะและอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราหมวย Thanawan Panthachot และทีมงานลากันไปก่อนขอให้โชคดีและมีสติกับการลงทุนค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ